สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Utumphon Sopakul รหัสนักศึกษา 634501104 หมู่เรียน 63/98 คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Auto Flight ค่ะ เปิดโปรแกรมมาแล้วนะคะ Username ใช้เป็น Big Boss ค่ะ Password Big Boss เช่นกันค่ะ จากนั้นกดโอเค มาที่เริ่มใช้ระบบ เลือกข้อมูลประจำบริษัทค่ะ แล้วมาที่แก้ไขข้อมูลบริษัท กดเพิ่มข้อมูล แล้วเราก็กรอกข้อมูลของบริษัทลงได้เลยนะคะ วันเริ่มรอบบัญชี วันที่เริ่มใช้ระบบ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ กดโอเค เลือกใช้ผังบัญชีของตัวเองค่ะ แล้วก็ติ๊กทุกช่องเลยนะคะ กดโอเคค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ การตั้งค่าบริษัทใหม่